บี เอ็ม ซี SLR เรียบร้อย บี เอ็ม ซี เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เอาละครับวันนี้เรามารีวิวนะครับเจ้า บี เอ็ม ซี SLR นิดหนึ่งนะครับสำหรับแบรนด์นี้นะครับก็เป็นแบรนด์ที่เรียกว่าได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับเป็นแบรนด์คุณภาพจากสวิตเซอร์แลนด์ที่เขาเรียกว่าเริ่มวงการจักรยานนะครับมาได้สักพักติ่งใหญ่เลยนะครับก็คือเขาก็เขาก็เริ่มจากนะครับช่วงประมาณปลายปลายยุค แปดสิบ นะครับเขาก็เป็นโรงงานผลิตให้กับจักรยานราเล่นะครับจากนั้นเขาก็มาทำแบรนด์ของเขาเองภายใต้แบรนด์ บี เอ็ม ซี นะครับแล้วเราก็เห็นแบรนด์นี้นะครับมาโดดเด่นมาโลดแล่นใน Tour de France โดยเฉพาะในช่วงปีประมาณ สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด นะครับ Cadel Evans นะครับก็นำทีม บี เอ็ม ซี นะครับชนะ Tour de France ก็ทำให้แบรนด์นี้เป็นที่โด่งดังแล้วก็เป็นที่รู้จักกันอย่างดีเลยนะ ซึ่งเขาก็เน้นในเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยพัฒนาจักรยานอยู่ตลอดนะครับก็แบรนด์นี้นะครับสำนักงานใหญ่เขาก็จะอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ที่แกรนเชนนะครับซึ่งใกล้ๆกับสำนักงานใหญ่เขาก็จะมีแบบเวโลโดมขนาดโอลิมปิกมาตรฐานเลยนะครับเอาไว้ลองรถอยู่เรื่อยๆเลยเอาล่ะเรามาพูดถึงเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับเจ้า บี เอ็ม ซี นะครับซึ่งจักรยานในตระกูลของ บี เอ็ม ซี นะครับที่เป็น road bike ของเขานะครับก็จะแบ่งหลักๆเป็น สาม อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกนะครับก็จะเป็นรถที่เป็นประเภท Aero นะครับเขาก็จะเรียก Time Machine นะครับอันที่สองก็คือรถที่เป็น Endurance นะครับเขาก็จะเรียก Road Machine แต่บ้านเราเนี่ยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเจ้าเจ้า Road Machine นะครับแต่ว่าตัวสุดท้ายนะครับก็คือในตระกูลที่เป็นตระกูลไต่เขานะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ Team Machine นั่นเองนะครับตระกูลนี้นะครับก็จะเป็นรถที่ได้รับความนิยมที่สุดเลยนะครับแล้วก็ได้มารีวิวเรียบร้อยนะครับจะเล่าให้ฟังนะครับก็สำหรับในตระกูล Team Machine นะครับก็จะมีทั้งจะเป็นอลูมิเนียมก็จะเรียกว่า เอ แอล อาร์ นะครับส่วนในตระกูลคาร์บอนครับก็จะเรียก เอส แอล อาร์ นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น เอส แอล อาร์ เฉยๆนะถ้าเกิดว่าเป็น เอส แอล อาร์ แล้วก็มีลงท้ายด้วย ศูนย์หนึ่ง นะครับความแตกต่างก็คือถ้าเป็น ศูนย์หนึ่ง นะครับพวกด้านหน้าทั้งหมดนะครับก็จะเป็น bar stem ที่ซ่อนสายพวกนี้เข้าไปทั้งหมดนะครับสายก็จะถูกซ่อนเข้ามาในตัวเฟรมนะครับอีกหนึ่งความแตกต่างนะครับก็คือในตัวที่เป็น ศูนย์หนึ่ง เนี่ยคาร์บอน layup เขาก็จะแตกต่างกันนะครับก็จะมีความเบากว่าหน่อยนึงแต่ถ้าเกิดไม่มี ศูนย์หนึ่ง ลงท้ายนะครับก็จะเป็น bar stem แบบธรรมดาแบบนี้นะครับผมก็ยังพอจะเห็นสายอยู่บ้างนะซึ่งในรุ่นนี้นะครับ เอส แอล อาร์ เฉยๆนะครับก็มีแบ่งยิบย่อยลงไปเยอะแยะเลยนะครับก็หลักๆแล้วนะครับก็แล้วแต่ groupset นะครับว่าจะเป็นกรุ๊ปหนึ่งร้อยห้า Ultegra SRAM อะไรก็แล้วแต่ชื่อที่เขาจะตั้งขึ้นมานะครับแต่ว่าหลักๆแล้วนะครับก็จะแบ่งแบบนี้นะครับ เอส แอล อาร์ ศูนย์หนึ่ง กับ เอส แอล อาร์ เฉยๆครับผมอ่ะตัวนี้เป็นกรุ๊ปหนึ่งร้อยห้าทั้งคันนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปค คร่าวๆของตัวนี้ดีกว่านะครับ อย่างที่บอกนะครับระบบเกียร์ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นเกียร์ของ หนึ่งศูนย์ห้า สิบเอ็ด speed นะครับซึ่งก็ให้มาครบเลยนะครับตั้งแต่ตัวมือตบนะครับตีนผีต่างๆนะครับรวมถึงดิสเบรกต่างๆ ก็จะเป็น ร้อยห้า ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อม สิบเอ็ด สามสิบสองนะอย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นรถตระกูลไต่เขานะครับเพราะฉะนั้นก็มากับเกียร์ สามสิบสอง นี่ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับเหมาะสมมากๆเลย นอกจากนั้นนะครับตัวเบรกอย่างที่บอกว่าเป็นตัว ร้อยห้า นะครับโรเตอร์ที่ให้มาก็จะเป็น ร้อยหกสิบ มิลนะครับผมแล้วก็จะเป็นระบบ True Axle สิบสองคูณร้อยนะ ตัวนี้นะครับก็เรียกว่ามีความ Aero พอสมควรนะครับ อย่างที่เห็นนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น flat mount ตัวที่รัดหลักอานนะครับก็จะซ่อนอยู่ข้างในนะครับเป็น flat mount เรียบร้อยนะครับทำให้เกิดความ aero มากๆเลยนะครับ ซึ่งในตระกูล SLR นี้นะครับเขาเป็นตระกูลไต่เขาก็จริง แต่ว่าสำหรับตัวนี้นะครับเขาทำให้เกิดความ aero มากๆเลย ก็ถ้าเทียบเคียงสเปคเจ้า SLR ศูนย์หนึ่ง นะครับก็คือตัวนี้นะครับเร็วกว่าใน generation ที่แล้วถึง หกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งไอความ aero ที่ได้มานะครับก็ได้มาจากโปรไฟล์ของเจ้าเฟรมตัวนี้นะครับเขาก็ใส่ใจในรายละเอียดมากเลยนะครับ ถ้าดูดีๆนะครับอย่างที่วางกระติกน้ำเนี่ยครับตำแหน่งก็จะลงไปค่อนข้างที่จะเยอะหลบลมได้ดีพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็แล้วก็ตะเกียบหน้าของเขานะครับก็หน้าตาก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับไม่เหมือนกับตะเกียบของแบรนด์อื่นนะครับจะเล็กๆบางๆนะครับทำให้เกิดความ aero ได้อย่างดีเลย แล้วก็ด้านหลังนะครับตัว drop stay นะครับหรือว่าตัวหางหลังตัวนี้นะครับก็ ต่ำลงมาหลบลมนะครับ ซึ่งก็ บี เอ็ม ซี ก็เป็นยี่ห้อแรก ๆ เลยนะครับที่ใช้เทคนิคนี้ในการทำให้รถเนี่ยเกิดความ aero นอกจากนั้นนะครับตัว seat post นะครับหรือว่าหลักอานตัวนี้เขาก็จะเป็นทรง D shape นะครับนอกจากความ aero แล้วเนี่ยก็ยังให้ความ comfort หรือความสบายอีกด้วยนะครับยางที่ให้มานะครับก็จะเป็น Vittoria Safira ยี่สิบห้า นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับเฟรมนี้ก็สามารถที่จะใส่ยางได้ถึง clearance สามสิบ มิลเลยทีเดียวนะครับ น้ำหนักของเจ้าตัวนี้นะครับ SLR เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดจุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับผมอ๋อมีเพื่อนๆถามนะครับว่าอย่างรถคาร์บอนพวกนี้นะครับมันรับน้ำหนักได้ถึงเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่ประมาณนะครับประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัมนะครับสามารถที่จะรับน้ำหนักได้นะครับตัวเบาะตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบาะของ บี เอ็ม ซี เองนะครับเขาใช้โค้ดว่า วี แอล หนึ่งสี่แปดเก้า บี เอ็ม ซี นะครับก็จะเป็นเบาะของเขาเอง หน้าตาก็จะคล้ายกับเบาะของทาง Fizik เหมือนกันนะครับผมใช้แล้วก็สบายเหมือนกันนะ ก่อนหน้านี้นะครับผมเห็นแต่ในรูปนะครับ SLR ตัวนี้นะครับก็ดูแล้วก็ธรรมดาแต่ว่าเห็นตัวจริงแล้วนะครับโอ้โหท่อล่างเนี่ยนะครับมันใหญ่แบบเริ่มเทิ่มเลยนะครับและซึ่งไอ้ความใหญ่ของไอ้ท่อล่างตัวนี้นะครับก็ทำให้รถเนี่ยค่อนข้างจะ มีความ aero พอสมควรเลยนะครับ นั่นก็คือสาเหตุแล้วก็ที่มานะครับของความ aero ที่เพิ่มขึ้นของใน generation นี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ นอกจากความ aero เนี่ย ตัวนี้ก็ทำให้ stiff มากขึ้นอีกด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็คำนวณแล้วก็ทำให้ใน generation นี้นะครับ มีความ stiff ในช่วงหลังนะครับเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าไอ้ความ stiff หรือว่าความแข็งที่เพิ่มขึ้นนะครับเขาบอกเป็นความ stiff ที่เป็นแนวราบนะครับ แต่ว่าในความ stiff ในในแนวดิ่งเนี่ยนะครับ ก็ยังทำให้เกิดความนิ่มนวลมากขึ้นนะครับ ขับขี่แล้วก็เกิดความสบาย และนั่นก็คือหัวข้อต่อไปของเรานะครับ ในเรื่องของความสบายนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า มันสบายนุ่มนวลมากเลยนะครับ พูดถึงสเปคทั้งหมดแล้วนะครับ มาพูดถึงเรื่องของความรู้สึกดีกว่านะครับ หลังจากที่ได้ใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะ รู้สึกยังไงนะครับ ต้องบอกนะครับว่าคันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามัน นิ่มนวลสบายมากเลยนะครับ อันนี้คือคือผมได้ลองในครั้งแรกนะครับ ก็รู้สึกแบบแปลกใจมากว่าเฮ้ยมันมันนิ่มนวลมันสบายมากเลยนะ มันขี่แล้วไม่รู้สึกเหนื่อยนะครับ ก็ หลังจากที่ใช้ไปสักหลายๆวันนะครับ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันผมคิดไปเองหรือเปล่า ก็เลยต้องไปเอาจักรยานคันอื่นๆนะครับ มาลองในสถานที่เดียวๆกันนะครับ ไปลองที่สกายเลนอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆ มันเป็นที่รถจริงๆนะครับ มันทำให้เจ้า เอส แอล อาร์ คันนี้นะครับ มันขับขี่แล้วก็รู้สึกสบายอย่างเราขี่ในสกายเลนเราก็จะเจอพวกตัวหนอนนะครับ แล้วก็เจอพวกหลุมต่างๆนะครับ คันนี้นะครับเมื่อเทียบกันแล้วนะครับ เราก็จะรู้สึกเลยนะครับว่า vibration หรือว่าการสั่นสะเทือนที่ส่งขึ้นมานะครับ มันน้อยกว่ากันเยอะเลยนะครับ มันขี่แล้วนุ่มสบายมากเลยนะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสาย บี เอ็ม ซี ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับสำหรับคราวนี้นะครับก็รู้สึกว่าจบมากเลยนะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ต้องทำอะไรมากมายเลยนะครับ เพราะว่าเบาะที่ให้มาตัวนี้ก็สบายอยู่แล้วเหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับ ล้อที่ให้มาก็ถ้าเกิดถึงเวลาอยากจะซิ่งขึ้นมาหน่อยก็แค่เพิ่มเป็นล้อขอบสูงนะครับ นอกจากนั้นนะครับทุกอย่างเนี่ยโอ้โหจบมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะ บี เอ็ม ซี เอส แอล อาร์ ตัวนี้ สีสันเนี่ยยังคลาสสิกถูกใจอีกด้วยนะครับผมสุดท้ายนะครับเรื่องของราคานะราคานะครับเราก็ไม่พูดถึงเรื่องราคาตั้งดีกว่านะครับ ราคาที่ขายจริงที่เห็นกันอยู่ตามแบบว่าหน้าร้านต่างๆนะครับ ที่ผมเห็นก็อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ถึงประมาณเกือบเกือบ แปดหมื่นเก้าพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองดูเงื่อนไขของแต่ละร้านได้นะครับผม ซึ่งก็ผมก็มองว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับ คืออย่างที่บอกว่าราคานี้ซื้อรถคาร์บอนหนึ่งร้อยห้าแล้วจบเลยนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะครับคันนี้ได้รถแบรนด์มาตรฐานนะครับ groupset ที่เป็นระดับแข่งขันแล้วนะครับ แล้วก็แถมยังสวยนุ่มสบายแบบนี้นะครับ ผมว่าโอเคเลยครับผม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับเจ้า บี เอ็ม ซี ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สุดท้ายก็ต้องขอบคุณทาง เอเชีย Bike นะครับที่ส่งเจ้า บี เอ็ม ซี ตัวนี้มาให้รีวิวนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชื่นชอบกับเนื้อหาที่เอามาฝากกันนะครับ แล้วก็อยากจะให้รีวิวอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกัน แล้วเจอกันครับวัยรุ่นตอนต่อไป